สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ออกมาครับผมมาทำแพต่อครับผมแพใส่ปั๊มน้ำครับผมปั๊มน้ำที่เอาสูบน้ำครับผมปกติผมใส่ปีนทองครับเนาะเอาลงครับผม ที่จะเอาลงให้เบิ่งครับผมเสร็จแล้ว ครับนี่ไงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปั๊มน้ำเขาจะเอาใส่อ่าตรงอันเก่าครับผมที่มันปีนทองครับผมมันปีนทองเอาปั๊มลงไปไว้ในแม่น้ำเอาอ่าแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมขอบคุณครับ นิดหน่อยครับเพื่อที่จะ เฮ็ดให้มันดีๆนะครับเนาะกะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอย่างเต็มๆนะครับเนาะเอากะเฮ็ดไปครับผมนี่นี่นี่คือแผนแล้วก็ผมก็เอามาทำครับมายึดมาเป็นแนวทางครับผมสำหรับเพื่อนๆกับอ่าเพื่อนเพื่อนชาวเดียวนะครับเนาะเพื่อนก็แนะนำวิธีแนวทางการทำแพนะครับเนาะแบบนี้มันบ่ล่มครับผมได้ครับผมเนี่ยครับผมผมเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ทางนี้แล้วก็ผมก็เอามาทำครับมายึดมาเป็นแนวทางครับผมสำหรับเพื่อนๆกับอ่าเพื่อนเพื่อนชาวเดียวนะครับเนาะเพื่อนก็แนะนำวิธีแนวทางการทำแพนะครับเนาะแบบนี้มันบ่ล่มครับผมกลางครับผมนี่คือเสร็จละเราจะทำมันบ่หนักเด้ครับเบาๆก็แค่ทางสองหน่วยนะครับเนาะอ่าส่วนอ่าเหล็กรัดเขาก็รัดไปเบิดแล้วครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ตั้งข้างบ้านบ้านเพิ่นนะครับเนาะส่วนบ้านผมบ่ค่อยมีครับผมบ่ค่อยมีแม่น้ำบ่ค่อยมีปั๊ม อ่าที่จะเอาลงไปลอยไว้กลางบ่อน้ำเนาะครับเนาะน้ำเนาะก็ บ่บ่บ่เคยเห็นครับผมก็เลยบ่มีวิธีทำแบบนี้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับผมเห็นตัวอย่างแล้วครับผมจากจังหวัดพิจิตรนะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาหัวกะโหลกขึ้นมาไว้ทั้งฟ้าครับผมหัวกะโหลกสูบน้ำนะครับเนาะขึ้นมาไว้ทั้งฟ้าครับผมก็อาจจะบ่เคยเห็นวิธีทำหรือแนวทางหรือเพื่อนๆที่เห็นแล้วก็อย่าดราม่าครับผมเพราะว่าผมบ่เคยเห็นนะครับเนาะผมก็เพิ่งเห็นเรื่อยๆนะครับเนาะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆของเราต่อไปครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะครับแค่สองตัวครับผมตรงกลางมันจะเป็นขาค้ำครับผมแล้วก็ใส่ปั๊มลอยลงไปกลางน้ำเลยครับผมรับรองว่าได้หลายปีแน่นอนครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็น่าจะดีกว่าเก่าครับผมจากปีนทองครับเนาะเอาลงครับผม ที่จะเอาลงให้เบิ่งครับผมเสร็จแล้ว ครับนี่ไงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปั๊มน้ำเขาจะเอาใส่อ่าตรงได้ถอดให้เบิ่งครับผมนี่ วิธีทำแล้วก็เป็นแนวทางในการทำปั๊มน้ำลอยกลางน้ำครับผมใส่ปั๊มน้ำครับผมนี่ใส่น็อตขันปั๊มไว้เรียบร้อยครับผมปั๊มตัวหนึ่งมันจะมีน็อตอยู่แล้วก็ผมก็เอามาทำครับมายึดมาเป็นแนวทางครับผมสำหรับเพื่อนๆกับอ่าเพื่อนเพื่อนชาวเดียวนะครับเนาะเพื่อนก็แนะนำวิธีแนวทางการทำแพนะครับเนาะแบบนี้มันบ่ล่มครับผมไม่ได้นะครับเนาะน่าจะโอเคอยู่ครับผมก็เลยเอามาครับผมนะครับผมเพื่อไม่คือมือผมอาญะครับผมสร้างจำเป็นครับผมเยอะแยะนะครับเนาะก็เฮ็ดไปครับผมทางอ่า หลายๆหน่วยเนาะครับเนาะแต่นี่ทำแค่ หน่วยเดียวครับผมทำแค่สองลูกครับผมเอาสองลูกครับผมมาทำตัวนี้นะครับเนาะกับทางอ่า หลายๆหน่วยเนาะครับเนาะแต่นี่ทำแค่ หน่วยเดียวครับผมทำแค่สองลูกครับผมเอาสองลูกครับผมมาทำตัวนี้นะครับเนาะก็แค่สองตัวครับผมตรงกลางมันจะเป็นขาค้ำครับผมแล้วก็ใส่ปั๊มลอยลงไปกลางน้ำเลยครับผมรับรองครับได้หลายปีแน่นอนครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็น่าจะดีกว่าเก่าครับผมจากน้ำขึ้นมันก็ขึ้นน้ำลงมันก็จะลงเองนะครับเนาะเอาจะลอยไว้ตรงนั้นเสือกมัดผูกไว้ก็ได้นะครับเนาะก็ บ่บ่บ่เคยเห็นครับผมก็เลยบ่มีวิธีทำแบบนี้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับผมเห็นตัวอย่างแล้วครับผมจากจังหวัดพิจิตรนะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมขอบคุณครับ เรื่อยๆนะครับเนาะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆของเราต่อไปครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะครับเนาะปีนทองครับเนาะเอาลงครับผม ที่จะเอาลงให้เบิ่งครับผมเสร็จแล้ว ครับนี่ไงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปั๊มน้ำเขาจะเอาใส่อ่าตรงนี้น้อยๆครับเพื่อที่จะอ่า เฮ็ดให้มันดีๆนะครับเนาะกะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอย่างเต็มๆนะครับเนาะเอากะเฮ็ดไปครับผมนี่นี่นี่คือแพหัวกะโหลกขึ้นมาไว้ทั้งฟ้าครับผมหัวกะโหลกสูบน้ำนะครับเนาะขึ้นมาไว้ทั้งฟ้าครับผมกะอาจจะบ่เคยเห็นวิธีทำหรือแนวทางหรือเพื่อนๆที่เห็นแล้วก็อย่าดราม่าครับผมเพราะว่าผมบ่เคยเห็นนะครับเนาะผมก็เพิ่งเห็นแค่สองตัวครับผมตรงกลางมันจะเป็นขาค้ำครับผมแล้วก็ใส่ปั๊มลอยลงไปกลางน้ำเลยครับผมรับรองครับได้หลายปีแน่นอนครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็น่าจะดีกว่าเก่าครับผมจาก สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ออกมาครับผมมาทำแพต่อครับผมแพใส่ปั๊มน้ำครับผมปั๊มน้ำที่เอาสูบน้ำครับผมปกติผมใส่นอกกะ บ่บ่บ่เคยเห็นครับผมก็เลยบ่มีวิธีทำแบบนี้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับผมเห็นตัวอย่างแล้วครับผมจากจังหวัดพิจิตรนะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาอันเก่าครับผมที่มันปิ้นทองครับผมมันปิ้นทองเอาปั๊มลงไปไว้ในแม่น้ำเอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะอันนี้ก็เครดิตมาจากคุณพี่อ้อยเพื่อนครับผมให้เครดิตมาครับผม ให้รูปส่งมาให้เบิ่งนะครับเนาะว่าแพใส่ปั๊มน้ำก็จะมาลอยอยู่ได้ดีครับแพปั๊มน้ำครับผมเห็นบ่ครับผม ก็รู้สึกว่าจะแน่นหนาถาวรดีครับผมเอาไปลอยไว้ในน้ำครับผมแล้วก็ปั๊มมันก็จะขึ้นจะลงตามนั้นครับผมใช้มันก็จะมาลอยอยู่ได้ดีครับแพปั๊มน้ำครับผมเห็นบ่ครับผม ก็รู้สึกว่าจะแน่นหนาถาวรดีครับผมเอาไปลอยไว้ในน้ำครับผมแล้วก็ปั๊มมันก็จะขึ้นจะลงตามนั้นครับผมใช้มันก็จะมาลอยอยู่ได้ดีครับแพปั๊มน้ำครับผมเห็นบ่ครับผม ก็รู้สึกว่าจะแน่นหนาถาวรดีครับผมเอาไปลอยไว้ในน้ำครับผมแล้วก็ปั๊มมันก็จะขึ้นจะลงตามนั้นครับผมใช้อันเก่าครับผมที่มันปิ้นทองครับผมมันปิ้นทองเอาปั๊มลงไปไว้ในแม่น้ำเอาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่น้องของเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับผมเชื่อมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเก็บงานครับผมตรงใดที่มันเป็นรูนี่ถ่ายทอดให้เบิ่งครับผมนี่ครับผมวิธีทำแล้วก็เป็นแนวทางในการทำปั๊มน้ำลอยกลางน้ำครับผมใส่ปั๊มน้ำครับผมนี่ใส่น็อตขันปั๊มไว้เรียบร้อยครับผมปั๊มตัวหนึ่งมันจะมีน็อตอยู่แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมขอบคุณครับ ให้เบิ่งครับว่าการทำแพนะครับเนาะมันก็แล้วแต่แนวทางแล้วก็วิธีทำของแต่ละพื้นที่นะครับเนาะก็จะเห็นกันทำเป็นทอดๆมาครับผมก็เลย อ่า เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ตั้งข้างบ้านบ้านเพิ่นนะครับเนาะส่วนบ้านผมบ่ค่อยมีครับผมบ่ค่อยมีแม่น้ำบ่ค่อยมีปั๊ม อ่าที่จะเอาลงไปลอยไว้กลางบ่อน้ำเนาะครับเนาะอ่าน้ำครับผมเนี่ยครับผมผมเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับผมเสร็จละเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นในเบื้องนะครับเนาะนี่ทางนี้หัวกะโหลกขึ้นมาไว้ทั้งฝ้าครับผมหัวกะโหลกสูบน้ำนะครับเนาะขึ้นมาไว้ทั้งฝ้าครับผมก็อาจจะบ่เคยเห็นวิธีทำหรือแนวทางหรือเพื่อนๆที่เห็นแล้วก็อย่าดราม่าครับผมเพราะว่าผมบ่เคยเห็นนะครับเนาะผมก็เพิ่งเห็นนิดหน่อยๆครับเพื่อที่จะอ่า เฮ็ดให้มันดีๆนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอย่างเต็มๆนะครับเนาะเอาก็เฮ็ดไปครับผมนี่นี่นี่คือแพ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ออกมาครับผมมาทำแพต่อครับผมแพใส่ปั๊มน้ำครับผมปั๊มน้ำที่เอาสูบน้ำครับผมปกติผมใส่ขึ้นมันก็ขึ้นน้ำลงมันก็จะลงเองนะครับเนาะเอาจะลอยไว้ตรงนั้นเสือกมัดผูกไว้ก็ได้ นะครับก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่น้องของเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับผมเชื่อมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเก็บงานครับผมตรงใดที่มันเป็นรูนี่แล้วครับผมก็เอามาทำครับมายึดมาเป็นแนวทางครับผมสำหรับเพื่อนๆก็อ่าเพื่อนเพื่อนชาวเดียวนะครับเนาะเพื่อนก็แนะนำวิธีแนวทางการทำแพนะครับเนาะแบบนี้มันบ่ลงครับผมน้ำขึ้นมันก็ขึ้นน้ำลงมันก็จะลงเองนะครับเนาะเอาจะลอยไว้ตรงนั้นเสือกมัดผูกไว้ก็ได้นะครับมันก็จะมาลอยอยู่ได้ดีครับแพปั๊มน้ำครับผมเห็นบ่ครับผม ก็รู้สึกว่าจะแน่นหนาถาวรดีครับผมเอาไปลอยไว้ในน้ำครับผมแล้วก็ปั๊มมันก็จะขึ้นจะลงตามนั้นครับผมใช้ได้ถอดให้เบิ้งครับผมนี่ครับผมวิธีทำแล้วก็เป็นแนวทางในการทำปั๊มน้ำลอยกลางน้ำครับผมใส่ปั๊มน้ำครับผมนี่ใส่น็อตขันปั๊มไว้เรียบร้อยครับผมปั๊มตัวหนึ่งมันจะมีน็อตอยู่ในถังอ่า หลายๆหน่วยเนาะครับเนาะแต่นี่ทำแค่ หน่วยเดียวครับผมทำแค่สองลูกครับผมเอาสองลูกครับผมมาทำตัวนี้นะครับเนาะกับกลางครับผมนี่คือเสร็จละเราจะทำมันบ่หนักเด้ครับเบาๆก็แค่ทางสองหน่วยนะครับเนาะ ส่วนเหล็กรัดเขาก็รัดไปเบิดละครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ กลางครับผมนี่คือเสร็จละเราจะทำมันบ่หนักเด้ครับเบาๆก็แค่ทางสองหน่วยนะครับเนาะ ส่วนเหล็กรัดเขาก็รัดไปเบิดละครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ กลางครับผมนี่คือเสร็จละเราจะทำมันบ่หนักเด้ครับเบาๆก็แค่ทางสองหน่วยนะครับเนาะ ส่วนเหล็กรัดเขาก็รัดไปเบิดละครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ได้นะครับเนาะน่าจะโอเคอยู่ครับผมก็เลยเอามาครับผมครับผมเพื่อไม่คือมือผมอาญะครับผมสร้างจำเป็นครับผมเยอะแยะนะครับเนาะก็เฮ็ดไปครับผมเนาะก็ บ่บ่บ่เคยเห็นครับผมก็เลยบ่มีวิธีทำแบบนี้นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับผมเห็นตัวอย่างแล้วครับผมจากจังหวัดพิจิตรนะครับเนาะเพิ่นก็ส่งมาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่น้องของเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับผมเชื่อมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเก็บงานครับผมตรงใดที่มันเป็นรูนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ตั้งข้างบ้านบ้านเพิ่นนะครับเนาะส่วนบ้านผมบ่ค่อยมีครับผมบ่ค่อยมีแม่น้ำบ่ค่อยมีปั๊ม ที่จะเอาลงไปลอยไว้กลางบ่อน้ำเนาะครับเนาะน้ำแค่สองตัวครับผมตรงกลางมันจะเป็นขาค้ำครับผมแล้วก็ใส่ปั๊มลอยลงไปกลางน้ำเลยครับผมรับรองว่าได้หลายปีแน่นอนครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็น่าจะดีกว่าเก่าครับผมจากใดนะครับเนาะน่าจะโอเคอยู่ครับผมก็เลยเอามาครับผมนะครับผมเครื่องไม้เครื่องมือผมอาญะครับผมสร้างจำเป็นครับผมเยอะแยะนะครับเนาะก็เฮ็ดไปครับผมอันเก่าครับผมที่มันปีนทองครับผมมันปีนทองเอาปั๊มลงไปไว้ในแม่น้ำเอาปีนทองครับเนาะเอาลงครับผม ที่จะเอาลงให้เบิ่งครับผมเสร็จแล้ว ครับนี่ไงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมปั๊มน้ำเขาจะเอาใส่อ่าตรงก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่น้องของเขาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับผมเชื่อมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเก็บงานครับผมตรงใดที่มันเป็นรูนี่น้ำขึ้นมันก็ขึ้นน้ำลงมันก็จะลงเองนะครับเนาะเอาจะลอยไว้ตรงนั้นเสือกมัดผูกไว้ก็ได้นะครับหัวกะโหลกขึ้นมาไว้ทั้งฝ้าครับผมหัวกะโหลกสูบน้ำนะครับเนาะขึ้นมาไว้ทั้งฝ้าครับผมก็อาจจะบ่เคยเห็นวิธีทำหรือแนวทางหรือเพื่อนๆที่เห็นแล้วก็อย่าดราม่าครับผมเพราะว่าผมบ่เคยเห็นนะครับเนาะผมก็เพิ่งเห็นก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่น้องของเขาได้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับผมเชื่อมอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะเก็บงานครับผมตรงใดที่มันเป็นรูนิด